สวัสดีครับ วันนี้ผมมีคอนโดพร้อมอยู่มาบอก ติดรถไฟฟ้า 2 สาย เดินทางง่าย ในโครงการ ริช พาร์ค แอท เตาปูน อินเตอร์เชน นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันอยู่เองก็ดีจะลงทุนก็คุ้มจำนวนห้อง 720 ยูนิต และช็อปเฮาส์ 14 ยูนิต ห้องขนาด 30 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ เหมาะสำหรับอยู่กับแฟน ถ้าไม่มีก็อยู่คนเดียวได้นะ นักเรียนนักศึกษาคู่รักคู่ไม่รักก็เหมาะ รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง มีสวนหย่อมให้ไปกลิ้งเล่นเดินเล่น มีฟิตเนสให้ไปส่องสาวส่องผู้ชายออกกำลังกาย มีสระว่ายน้ำให้ลงไปว่ายน้ำจมน้ำเล่น <laughs> หยอกๆ แล้วก็มีห้องอบซาวน่า เล่นน้ำมาหนาวๆก็เข้าไปนั่งได้เลย ที่ตั้งโครงการอยู่ที่ถนนประชาราษฎร์สาย 2 บางซื่อกรุงเทพมหานคร ราคาเริ่มที่ 2.49 ล้านบาท ถ้าลงทะเบียนตอนนี้รับโปรพิเศษสุดคุ้มไปเลยนะครับ วิธีลงทะเบียนก็ง่ายๆ สามารถเข้าไปที่เพจ FeelTheHome แล้วกดที่โครงการที่ต้องการ เพื่อไปที่หน้าลงทะเบียน เพียงกรอกข้อมูลชื่อเบอร์โทรศัพท์อีเมลและกดลงทะเบียนได้เลยครับ ส่วนผม FeelTheHome ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ